สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังนั่งรถบัสไปลงที่สถานี Ruifang เพราะวันนี้เราจะมี plan ที่จะไปนั่งรถไฟโบราณสาย Pingxi เพื่อเที่ยวรอบๆเขต Pingxi กันนะคะ เราก็นั่งรถบัสจากป้ายแถวๆซีเหมินติงเลยนะคะ ไปขึ้นรถบัสสาย 965 ไปลงที่ป้ายจูซือ Temple สังเกตง่ายๆก็คือจะมีวัดเนี้ยอยู่ตรงด้านขวามือนะคะ ตั้งอยู่ตรงสี่แยก ก็กดออกแล้วก็เขาจะจอดแถวๆนั้น แล้วเราก็เดินไปสถานี Ruifang นะคะอีกแค่ประมาณ 260 เมตรประมาณนั้นนะ การเดินทางทั้งหมดใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง แต่ก่อนที่จะไปที่สถานี เราก็ขอแวะทานข้าวกันก่อนนะคะ เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง หน้าสถานีก็จะมีร้านขายข้าวหรือว่าพวกชานมไข่มุกเยอะเลยนะ เลือกตามใจชอบได้เลยทุกคน แอบอยากแนะนำร้านข้าวที่เราทานนะ รสชาติดี อาจจะไม่ได้ว้าวแต่แบบถือว่าอร่อยเลยแหละ เนี่ยเมนูที่อยากแนะนำคือเมนูนี้เลย ไก่ทอดกรอบชิ้นใหญ่มาก เขาจะมีรูปติดข้างหน้าร้านนะคะ แล้วก็ชี้ๆเอา ง่ายไหมล่ะ เดี๋ยวพิกัดร้านเราจะแปะไว้ให้ใน description box นะคะ แล้วเราก็เดินกลับไปที่สถานี Ruifang ที่อยู่ไม่ไกลจากร้านข้าวมากนัก เรามาดูกันว่ารถไฟสาย Pingxi จอดสถานีไหนบ้าง ในแต่ละสถานีก็จะมีที่เที่ยวและไฮไลท์ของสถานีนั้นๆ ถ้าใครมีเวลาหรือมาแต่เช้า ก็อาจจะเก็บให้ครบได้นะ แต่ว่าวันนี้เราจะไปแค่ 2 สถานีก็คือ Jiufen และโหต้ง เริ่มจากการกดซื้อตั๋วรถไฟที่ตู้กด สถานีแรกที่เราจะไปเที่ยวในวันนี้ก็คือสถานี Jiufen ค่ารถไฟแค่ 19 ไต้หวันดอลลาร์ต่อเที่ยว ถูกมาก รถไฟจะมาเป็นรอบตามตาราง คือจะวนมาทุกๆ 1 ชั่วโมงกว่าๆประมาณนั้นนะคะ ตอนเราซื้อตั๋วเสร็จเนี่ยคือรถไฟเพิ่งออกไปเลย เรารออยู่ประมาณเกือบชั่วโมงได้มั้ง ระหว่างรอรถไฟใช่ไหมเราก็ไม่มีอะไรจะทำเราก็เลยถ่ายรูปเล่นกัน และได้รู้ว่าสถานีเนี้ยถ่ายรูปสวยมาก ถ่ายรูปสวยเหมือนกันนะเนี่ย ได้มาเป็นภาพประมาณนี้ น่ารักเปล่า จะใช้เวลาในการเดินทางจากสถานี Ruifang มายังสถานี Jiufen นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณนั้น สถานีนี้คือแบบคนเยอะแตกแตนมากแก คือแบบเบียดเสียดกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วมีทีท่าว่าฝนจะตกด้วย อากาศค่อนข้างอึมครึม แต่นักท่องเที่ยวแบบเราก็สู้ไม่ถอย เลียบทางรถไฟจะเป็นร้านค้า มีทั้งอาหารแล้วก็ของฝาก ใครไม่ได้ทานข้าวมานะคะ ก็มาฝากท้องที่นี่ได้ แต่อาจจะต้องยืนทานเนาะ อาจจะทานลำบากหน่อย เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่มีโต๊ะให้นั่งทาน ก็เท่าที่เห็นนะคะ เขาก็จะขายเป็นพวกอาหารท้องถิ่นเนาะซะส่วนใหญ่ แบบพวกไอติมถั่วตัด หรูโรฟ้านอะไรอย่างเงี้ย ปลาหมึกทอดนี่คือเห็นได้เกือบจะทุกที่ที่ไปเลยอะ ที่สถานีนี้นะคะมีไฮไลท์ก็คือการปล่อยโคม ซึ่งจริงๆแล้วที่เนี่ยเขามีเทศกาลปล่อยโคมแบบเทศกาลใหญ่เลยนะ เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่มีชื่อเสียงมากๆในไต้หวัน ซึ่งเขาจะจัดทุกปีนะคะ แต่ว่าลองเช็คในเว็บไซต์เนาะว่าในปีนั้นๆที่เราจะไปเขาจัดแบบช่วงไหน ทุกคนลองจินตนาการดูดีว่าแสงจากโคมไฟนับพันที่ลอยขึ้นฟ้า ในขณะที่แบบท้องฟ้ามืดมิดแบบไร้แสงใดๆนอกจากแสงจันทร์อะมันจะสวยขนาดไหน เพราะนี่ขนาดเรามาปล่อยโคมตอนกลางวันนะ มันยังสวยขนาดนี้เลย และแล้วฝนก็ตกลงมาหนักเลย ก็ทำให้เราติดฝนอยู่พักหนึ่ง หาที่หลบฝนก็ค่อนข้างยาก เพราะว่าถ้าไปยืนหน้าร้านค้าก็จะเกะกะเขาไปซะเปล่าๆ แต่ดีที่ฝนตกแค่แป๊บเดียว ไม่ถึง 20 นาทีก็เริ่มซา เราก็เดินหาร้านโคมที่ถูกใจ ซึ่งเอาจริงๆ คือเหมือนกันทุกร้านเลยนะ แต่เราเลือกร้านนี้เพราะว่าเราเข้ามาซื้อของฝากพอดี แล้วก็เห็นเขาขายโคมอยู่ด้วย แล้วราคาดีกว่าร้านอื่น ก็เลยเอาร้านนี้เนี่ยแหละพนักงานก็ nice มากๆ service ดีสุดๆ ถ่ายรูปเก่ง ถ่ายรูปรัวไว้เผื่อเลือก ทั้งรูปทั้งวิดีโอถ่ายแบบชนิดที่ไม่กลัวโทรศัพท์ฉันค้างเลยทีเดียว เราก็เขียนคำขอพรแบบจัดหนักจัดเต็มไปเลย4ด้าน
No. Why?
Oh. Okay.
Come on, come on. Hold the button.
อืม
มาต่อกันที่สถานีโหต้ง สถานีที่เต็มไปด้วยความน่ารัก ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ แมว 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 และก็แมว ด้วยความที่มีแมวค่อนข้างเยอะ ที่นี่ก็เลยรู้จักกันในนามของหมู่บ้านแมวโหต้ง แต่ว่าวันที่เราไปคือไม่ค่อยเจอน้องแมวเลยนะคะ จะมีหลบอยู่ตามหลังป้ายบ้าง กระถางต้นไม้บ้าง เหมือนรำคาญนุชอะ ซึ่งเอาจริงๆเราก็ไม่ควรไปกวนน้องเนาะ แบบถ้าเขานอนอยู่อะไม่ควรไปแหย่เขานะ อย่าไปสร้างความรำคาญให้เขาเลยเนาะ และเราก็อาจจะเจ็บตัวได้เหมือนกันนะคะ เราเห็นบางคนแบบไปแหย่เขา หรือพยายามเรียกให้เขาตื่นเพื่อที่จะถ่ายรูปอะอันนี้เราบอกตรงๆว่ามันไม่น่ารักเลยนะคะ ที่อยากจะเล่นกับน้องแมวอะจริงๆมีหลายตัวที่เขาพร้อมจะเล่นกับนุชมากเลยนะ บางตัวก็เข้ามาคลอเคลียเองเลย แบบตั้งใจมาตกทาส นุชนุชขอหนมหน่อย
เอาไปแล้ว นี่แพทน่ารักดี มาสิงแพะแพะแพทเลยอ่ะ อุ้ยเหมือนโพสท่าให้ถ่ายเลย
นอกจากน้องแมวแล้ว ที่นี่ก็ยังมีร้านค้าขายพวกของฝากของกิน ส่วนใหญ่โลโก้ร้านหรือว่าของที่ขายก็จะเป็นรูปแมว นอกจากนี้ที่หมู่บ้านแห่งนี้ยังเคยเป็นเหมืองถ่านหินมาก่อน ซึ่งก็มีพิพิธภัณฑ์ให้เราได้ศึกษาว่าในอดีตเนี่ย หมู่บ้านแห่งนี้มีลักษณะใด มีความเป็นมายังไง ซึ่งเขาก็ยังมีอาคารเก่าที่เป็นอาคารโรงเหมืองเก่าอยู่ รวมถึงสะพานที่เขาเคยใช้เดินรถลากขนส่งถ่านหิน เมื่อตอนที่เรามาที่เนี่ยเมื่อ 5-6 ปีที่แล้ว เราจำได้ว่าเขาเปิดให้ขึ้นไปเดินเล่นตรงทางเดินรถลากได้ แต่ว่าเหมือนตอนนี้เขาปิดไม่ให้ขึ้นไปแล้ว เราไม่แน่ใจนะว่าเหตุผลเป็นเพราะอะไร แต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย จริงๆที่นี่จะมี2ฝั่งนะคะ ซึ่งฝั่งที่เราจะเดินข้ามไปก็จะเป็นหมู่บ้านแมวจริงๆละ ให้เดินกลับเข้ามาที่สถานีรถไฟ มันจะมีทางเชื่อมเพื่อข้ามไปยังฝั่งโน้น พอเดินออกมาจากทางเชื่อมก็เจอเจ้าเหมียวนอนรอต้อนรับอยู่เลย ฝั่งนี้จะเป็นหมู่บ้านบนเนินเขา มีร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักซ่อนตัวอยู่ ตรงนี้มีแมวเกือบจะทุกที่เลย อ้อทุกคนที่หมู่บ้านแห่งนี้มีแมวเยอะขนาดนี้เนี่ย ก็เพราะว่าในอดีตที่นี่มีคนอาศัยอยู่จำนวนมาก และเขาก็เลี้ยงแมวใช่ไหม แต่พอเหมืองถ่านหินปิดตัวลง คนส่วนใหญ่ก็ย้ายออก และเหลือเพียงน้องแมวไว้ ทีเนี้ยน้องก็กลายเป็นแมวจร ก็ออกลูกออกหลานกันเยอะแยะมากมาย เพราะไม่ได้มีใครมาดูแลหรือว่าทำหมันให้เขา แต่ว่าเมื่อปี 2008 ก็มีอาสาสมัครท่านหนึ่งได้โพสต์เกี่ยวกับน้องแมวในหมู่บ้านแห่งนี้ทางโซเชียลมีเดีย และก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากชาวเน็ต จนทำให้มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปี จนมีหน่วยงานเข้ามาดูแลความเรียบร้อย เรื่องของการทำหมัน การฉีดวัคซีน ป้องกันโรคให้น้องแมว ซึ่งถ้าน้องทำหมันแล้วเขาก็จะทำสัญลักษณ์ตรงหูน้อง ดีใจกับน้องแมวจริงๆนะคะ ที่มีอาหารกินไม่อดๆอยากๆเราอยากให้น้องหมาน้องแมวทุกตัวบนโลกเนี้ยถูกรักโดยใครสักคนจัง วาร์ปมาอยู่กันที่ Jiufen หมู่บ้านที่ตั้งอยู่บนเนินเขา แถมยังมองลงมาเห็นทะเลอีกด้วย เรานั่งรถบัสหมายเลข 788 จากสถานี Ruifang นั่งยาวไปลงที่ Jiufen เลย ทางขึ้นเขาแอบน่ากลัวนะคะ ถนนดีก็จริงแต่ค่อนข้างชัน และพี่คนขับคือแบบขับซิ่งมาก จะบอกว่ารถบัสที่ไต้หวันอะขับได้เร็วแรงแซงทางโค้งทุกคันเลย คือตอนก่อนถึงหมู่บ้านอะรถมีแบบไหลนิดๆด้วยนะ ด้วยความที่ฝนตกถนนก็ลื่นด้วยอะเนาะ ทางนี้ก็คือนั่งเกรงกิเดส สบตากับนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งแล้วก็ยิ้มแห้งให้กำลังใจกันสุด พอถึงปุ๊บคือโล่งเลย จุดเช็คอินของที่นี่ก็คือ Jiufen Old Street เป็นถนนโบราณที่มีหลายตรอกซอกซอย มีร้านค้าขายอาหารท้องถิ่นต่างๆ มีโรงน้ำชา ส่วนใหญ่พ่อค้าที่เนี่ยจะตะโกนทักทายเป็นภาษาไทยด้วยนะ นี่เนี่ยก็คือคำที่พูดกันเกือบทุกร้านเลยคือ ชิมไหม อร่อยนะ ที่นี่จะถูกประดับด้วยโคมแดงเรียงรายตามสองข้างทาง ยิ่งตอนกลางคืนตอนเปิดไฟอะสวยมาก ยังกับอยู่ในอนิเมะเลย แต่ว่าเป็นอนิเมะที่มีกลิ่นนะ พอได้กลิ่นเต้าหู้เหม็นแบบเตะจมูกเวอร์ กลิ่นมันจะเหม็นเปรี้ยวๆอะแต่เห็นหลายคนก็บอกว่าอร่อยนะ ทุกคนใครเคยลองอะช่วยคอมเมนต์รีวิวแบบจริงใจให้ทีนะ นี่ยังไม่กล้าลองสักทีเลยอะ และแล้วก็เดินมาถึงจุดไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ซึ่งนั่นก็คือโรงน้ำชาที่เขาว่ากันว่าเป็น inspiration ให้เรื่อง Spirit Away แต่จริงๆแล้วนะคะ มันมีหลายสถานที่เลยนะ ที่เขาบอกว่าเป็นต้นแบบให้กับโรงอาบน้ำใน Spirit Away คือทั้งที่ญี่ปุ่นเองด้วยนะ ที่เนี่ยก็อาจจะมีความคล้ายในส่วนของการที่เขาตกแต่งด้วยโคมแดงรอบตัวอาคารนะเนาะก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่เขาสามารถแบบดึงนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่รักในสตูดิโอจิบลิมาเที่ยวที่นี่ ให้ได้มีรายได้เข้ามาในชุมชนถึงฝนจะตกแต่ว่านักท่องเที่ยวก็เยอะสุดๆเลยนะคะ แล้วก็แบบรุมหามุมถ่ายโรงน้ำชาที่เป็นไฮไลท์กัน โรงน้ำชานี้มีชื่อว่าอาเมย เราก็ได้วิดีโอที่ดีที่สุดคือได้แค่นี้แหละ เพราะว่าแบบคนเบียดเวอร์ เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอกับถนนเล็กๆ ที่มีบันไดทอดยาวลงไปสู่ถนนหลัก และยังคงประดับด้วยโคมแดงเรียงรายตลอดสาย จะบอกว่าตรงนี้ถ่ายรูปสวยมาก คนน้อย พอเริ่มมืดแล้วเขาก็เริ่มเปิดไฟ คือสวยมากโรแมนติกที่สุด แล้วก็ถึงเวลากลับเข้าไทเปกันแล้ว เราก็มารอรถบัสนะคะ คนรอเยอะมากทุกคน เราชอบทุกที่ที่ไปในวันนี้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวใน route ของรถไฟสาย Pingxi หรือที่ Jiufen คือบรรยากาศมันดีมากๆ มันมีกลิ่นอายของความเป็นไต้หวันอย่างแท้จริง ถึงแม้ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 2 แล้ว แต่เราก็อยากกลับมาอีกนะ มาแก้ตัวที่แบบฝนมันตกแล้วอาจจะซึมซับบรรยากาศได้ไม่เต็มที่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการตัดต่อนะ เพราะว่ากว่าจะตัดได้แต่ละคลิปอะมันใช้เวลามากจริงๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ